สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถาที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ซึ่งก็คือคาถานางกวัก นางกวักตามความเชื่อแต่โบราณ เป็นเทพีแห่งโชคลาภ มีลักษณะเป็นหญิง แต่งกายเครื่องประดับแบบไทยนั่งพับเพียบ มือซ้ายวางข้างลำตัวหรือจะวางบนตักก็ได้ มือขวายกขึ้นทำท่ากวักมือ หรือที่เราเรียกกันว่ากวักทรัพย์ เป็นศรัทธาบูชาของผู้ที่ทำมาค้าขาย เชื่อว่าจะทำมาค้าขายขึ้น มีกำไรงาม คาถาบูชานางกวักมีอยู่หลายตำรับ แต่งขึ้นโดยพระอาจารย์ที่มีพุทธคุณสูงหลายๆองค์ สำหรับคาถานางกวักที่มดเอ็กซ์จะนำมาเสนอกับ FC ในวันนี้ จะเป็นคาถานางกวัก ที่แต่งขึ้นโดยหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อเดิมพุทธสโร แห่งวัดหนองโพ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เลื่องชื่อด้านวิปัสสนาคาถาอาคม มีลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธามากมาย การท่องสวดคาถานางกวัก ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ทำจิตใจให้เบิกบาน ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และระลึกถึงหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ก่อนท่องว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อด้วยบทคาถาระลึกถึงแม่นางกวัก ดังนี้ โอมมหาสิทธิอุดมโชค โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อแม่นางกวัก ชายเห็นชายรัก หญิงเห็นหญิงรัก รู้จักทุกตำบล คนรักทุกทั่วหน้า โอมพวกพาณิชชา พากูไปค้า ถึงเมืองแมน ค้าหัวแหวนก็ได้แสนทนาน กูค้าสารพัดการก็ได้กำไรคล่องๆ กูค้าเงินก็เต็มกอง กูค้าทองก็เต็มหาบ กลับมาเรือน3 เดือนเลื่อนเป็นเศรษฐี3 ปีเป็นพ่อค้าสำเภา โอมปู่เจ้าเขาเขียว ประสิทธิแก่กูคนเดียว สวาหะ และตามด้วยคาถาค้าขายดีมีโชคลาภกับแม่นางกวัก9จบดังนี้ เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสาไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสาไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา มหาราภาภวันตุเม โชคลาภเงินทอง อันอยู่จตุทิสา อัฏฐทิสา ไหลมาเทมา สมาธิมา อหิมามา สัพเพชนาพหูชนา ในการท่องสวดพระคาถาใดๆ เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ท่านต้องมีจิตเชื่อมั่นในการท่องสวดพระคาถานั้น ประกอบกับการทำมาหากินขยันสุจริต และมีจิตใจที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส โชคลาภเงินทองลูกค้าก็จะหลั่งไหลมาหาท่าน การแนะนำการท่องสวดพระคาถานางกวักนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ หากท่านชอบคลิปวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ ที่ท่านสามารถจะเลือกใช้ไปประกอบในการดำเนินชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง การทำนายฝันถึงลางในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ